ก่อนจะไปเริ่มกัน เราต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนช่องของเราด้วยนะครับ พวกคุณเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนหลักที่ทำให้ช่องของเราสามารถไปกันต่อได้ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งมากๆครับ มันคือซอมบี้กลายพันธุ์ รวดเร็ว ดุร้าย และอันตรายกว่าตัวธรรมดา ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงกรีดร้องในความมืด นั่นแปลว่ามีนักล่าอยู่ไกลๆ และมันก็พร้อมจะพุ่งเข้ามาจัดการคุณทุกเมื่อ นี่คือคำอธิบายอย่างเป็นทางการของซอมบี้กลายพันธุ์ที่มีชื่อว่า Hunter ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นศัตรูอีกตัวหนึ่งที่แฟนเกม Left four Dead ยังคงจำกันได้ไม่ลืม เพราะนอกจากรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูเท่แปลกตาแล้ว เสียงคำรามอันเป็นเอกลักษณ์ของมันเองก็ยังคงดังก้องอยู่ในหัวทุกครั้งที่เข้าไปในแผนที่ต่างๆ และในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจข้อมูลทั้งประวัติความเป็นมา ลักษณะทางกายภาพ รวมถึงเบื้องหลังการพัฒนาของ Special Infected ตัวนี้กัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Left four Dead The Series ในตอน Hunter นักล่าจากเงามืด มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่คอยทำลายขีดจำกัดของร่างกายอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการยกน้ำหนัก การวิ่งระยะไกล หรือแม้แต่กีฬายอดนิยมอย่างยิมนาสติกที่ต้องใช้ทั้งความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ แต่มันก็ยังมีกีฬาอีกประเภทหนึ่งที่ช่วยให้ร่างกายของมนุษย์พัฒนาไปอีกขั้น นั่นคือพาคัว กิจกรรมการวิ่งหลบสิ่งกีดขวางที่ต้องใช้ทักษะและการเคลื่อนไหวของร่างกาย การปีนป่าย กระโดด และการควบคุมร่างขั้นสูง ทำให้พาคัวกลายเป็นกีฬาที่มีคนชำนาญอยู่เพียงน้อยนิด และมีคนน้อยยิ่งกว่าที่รอดจากการติดเชื้อของไวรัสกรีนฟลูมาได้ หนึ่งในนั้นก็คือ Hunter ผู้ติดเชื้อรูปแบบพิเศษที่ผู้เล่นจะได้พบเจอตลอดภายในเกม มีหลักฐานมากมายที่บ่งบอกว่า Hunter เคยเป็นนักกีฬาพากัวมาก่อน หนึ่งในนั้นคือเสื้อผ้าที่มันสวมใส่ หากเราสังเกตกันดีๆจะพบว่าเสื้อฮู้ดของ Hunter มีเทปกาวพันอยู่ที่บริเวณแขน และกางเกงของเขาเองก็มีเทปกาวพันอยู่ที่ขาด้วยเช่นกันซึ่งนี่เป็นเทคนิคของนักกีฬาพาคัวเพื่อใช้ลดแรงต้านอากาศตอนที่พวกเขากำลังจะกระโดดระยะไกล ซึ่งมันจะทำให้วิธีของการกระโดดแม่นยำขึ้น เราจึงสามารถสันนิษฐานได้ว่า Hunter นั้นเคยเป็นนักกีฬาพาคัวมาก่อน ซึ่งคุณสมบัติทางร่างกายเหล่านั้นก็ได้มาส่งผลให้เขากลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดเมื่อติดเชื้อไวรัสกรีนฟลูเข้า ต่อจากนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าร่างกายเหนือธรรมชาติของ Hunter มีกลไกการทำงานยังไงบ้าง เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกที่หากไม่นับเสื้อผ้าที่แตกต่างออกไปแล้ว Hunter เองก็ไม่ได้ต่างจากผู้ติดเชื้อทั่วไปเลย มันไม่ได้มีร่างกายใหญ่โต ไม่ได้มีอวัยวะพิเศษ หรือสามารถพ่นอะไรออกมาจากปากได้ นั่นทำให้ข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวของ Hunter ยังคงเป็นปริศนาที่ลึกลับขึ้นไปอีก ว่าทำไมร่างกายที่ดูปกตินี้ สามารถแสดงพลังกระโดดและความว่องไวได้มากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า ทฤษฎีที่พอจะใช้อธิบายความสามารถเหนือมนุษย์นี้ได้ คือการที่กระดูกและกล้ามเนื้อของ Hunter ได้รับการพัฒนาในเชิงประสิทธิภาพมากกว่าการพัฒนาแค่ขนาด ตามหลักความเป็นจริงแล้ว การวิ่ง กระโดด และการตกลงมากระแทกพื้นของนักกีฬาพาคัว จะช่วยให้เกิด microfracture หรือรอยแตกเล็กๆในท่อนกระดูก ซึ่งเป็นรอยแตกที่ร่างกายของมนุษย์จะซ่อมแซมโดยการสร้างเซลล์กระดูกที่หนาขึ้นกว่าเดิมในบริเวณนั้น ทำให้กระดูกของ Hunter แข็งแรงกว่าคนทั่วไป ตั้งแต่ก่อนที่จะกลายร่างเป็นซอมบี้ด้วยซ้ำ นอกจากนี้การทำงานลักษณะเดียวกันก็เกิดขึ้นกับกล้ามเนื้อของ Hunter ด้วย เนื่องจากการปีนป่ายตามสิ่งกีดขวางและอาคารบ้านเรือนจำเป็นจะต้องใช้กล้ามเนื้อทั้งส่วนบนและส่วนล่าง รอยฉีกเล็กๆจึงได้เกิดขึ้นในกล้ามเนื้อส่วนหลักของ Hunter และได้รับการซ่อมแซมให้แข็งแรงทนทานมากกว่าเดิม พูดง่ายๆก็คือ Hunter ในตอนที่เป็นคนมีสมรรถภาพทางร่างกายที่มากกว่าคนปกติอยู่แล้ว เป็นร่างกายของนักกีฬาที่เน้นไปที่ความคล่องตัว และการออกแรงของกล้ามเนื้ออย่างต่อเนื่อง ถ้าหากคุณผู้ชมได้ดูข้อมูลของแท้งและวิชที่เราทำเอาไว้ ก็คงจะทราบกันดีว่าไวรัสกรีนฟูมักจะใช้จุดเด่นของร่างกาย host มาเปลี่ยนเป็นการกลายพันธุ์รูปแบบพิเศษที่ต่างจากซอมบี้ตัวอื่นๆ และในกรณีของ Hunter ก็เช่นเดียวกัน ร่างกายที่ถูกขัดเกลามาอย่างดี ได้ถูกไวรัสปริศนานี้วิวัฒนาการไปอีกขั้น เริ่มจากกล้ามเนื้อที่ถูกปรับสัดส่วนให้เหมาะกับการล่า ซึ่งโดยปกติแล้ว ร่างกายของมนุษย์จะมีกล้ามเนื้ออยู่สองประเภทหลักๆ ซึ่งถูกแบ่งออกเป็นอย่างละครึ่ง นั่นคือ slow twitch ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นความทนทานเป็นหลัก ทำให้เราสามารถทำกิจกรรมช้าๆนานๆได้ เช่นการเดิน การวิ่งเหยาะๆ หรือการปั่นจักรยานและการว่ายน้ำ ซึ่งล้วนแล้วจะเป็นกิจกรรมที่อาศัยความอึดของร่างกายทั้งสิ้น ส่วนกล้ามเนื้ออีกประเภทหนึ่งก็คือ Fast Twitch Muscle ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ถูกออกแบบมาสำหรับการส่งแรงระเบิด และจะถูกใช้ในกิจกรรมที่ต้องออกแรงปริมาณมากในรวดเดียว เช่นการยกน้ำหนัก การวิ่งสปรินต์ และที่สำคัญ การกระโดด มีความเป็นไปได้ว่ากล้ามเนื้อของ Hunter อาจถูกปรับสัดส่วน เปลี่ยน Slow Twitch Muscle ให้กลายเป็น Fast Twitch Muscle ซึ่งจะส่งผลให้ร่างกายมีความสามารถในการออกแรงสูงมากขึ้นหลายเท่า แต่ก็ต้องแลกมากับความทนทานที่ลดลงไปมากด้วยเช่นกัน สังเกตได้จากการที่มันไม่เคยเดินหรือวิ่งแบบปกติภายในเกม ส่วนใหญ่มักจะใช้การกระโดดเพื่อเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆ เนื่องจากกล้ามเนื้อของมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อทำกิจกรรมที่อาศัยความทนทาน ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงกล้ามเนื้อนี้ หากเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ร่างกายที่เต็มไปด้วย Fast Twitch Muscle จะสามารถกระโดดได้สูงขึ้น สามถึงสี่ เท่าจากคนปกติ นั่นหมายความว่า Hunter ที่เคยเป็นนักกีฬา parkour ที่กระโดดได้สูงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จะถูก boost พลังให้เก่งขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่า แต่กลับกันการกระโดดในแต่ละครั้งของมันมักจะใช้พลังงานอย่างมาก เนื่องจากกล้ามเนื้อแบบ Fast Twitch Muscle จะก่อให้เกิดกรดแลคติก ซึ่งเป็นของเสียจากการใช้งานกล้ามเนื้อขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ร่างกายเกิดอาการเหนื่อยล้า และหมดแรงเร็วมากเมื่อเทียบกับคนที่มี Slow Twitch Muscle อยู่ แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าข้อเสียนี้อาจถูกกลบจากกระบวนการกลายพันธุ์ของไวรัสที่เข้าไปปิดกั้นเส้นทางการทำงานของต่อมรับความเจ็บปวด ทำให้ Hunter ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยเหมือนกับมนุษย์ และทำให้มันสามารถกระโดดได้อย่างต่อเนื่องโดยใช้เวลาพักแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น แต่การกระโดดอย่างต่อเนื่องก็อาจส่งผลเสียตามมาด้วยเช่นกัน นั่นคือกล้ามเนื้อภายในร่างกายของมันอาจเกิดการฉีกขาดได้ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ไม่เคยเห็น Hunter ที่กระโดดไปมาจนขาขาด จุดอ่อนในส่วนนี้จึงอาจถูกแก้ไขโดยอัตราการฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่เหนือธรรมชาติ หรือไม่ก็การที่ไวรัสเสริมความทนทานของกล้ามเนื้อทำให้มันสามารถออกแรงได้ไวและทนทานเหมือนกับกล้ามเนื้อปกติ ผลกระทบต่อมาที่เกิดจากกระบวนการนี้ นั่นคือร่างกายที่ต้องการพลังงานสูงอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากการใช้ Fast Twitch Muscle จะทำให้เกิดการเผาผลาญภายในขึ้นอย่างรวดเร็ว Hunter จึงอาจถูกไวรัสลดความสามารถในสมองส่วน Prefrontal Cortex ซึ่งเป็นส่วนที่รับหน้าที่คิดวิเคราะห์ กลับกัน มันได้กระตุ้นสมองส่วน cerebellum ที่ใช้ในการควบคุมการเคลื่อนไหว พร้อมกันกับส่วนอะมิกดาลาที่ควบคุมอารมณ์และความก้าวร้าวทำให้ Hunter มีสัญชาตญาณที่ดุร้ายตามธรรมชาติ และยังสามารถควบคุมร่างกายกลางอากาศได้เป็นอย่างดี ต่อมาในส่วนของกระดูกมีความเป็นไปได้ว่ากระดูกของ Hunter จะได้รับการพัฒนาแบบก้าวกระโดด โดยการกระตุ้นให้ออสเทโอบลาสต์ที่เป็นเซลล์สร้างกระดูกทำงานอย่างรุนแรง ส่งผลให้มีการสะสมของแร่ภายในกระดูกที่มากขึ้นทำให้พวกมันหนาแน่นและแข็งแรงกว่าเดิมหลายเท่า อีกทั้งในส่วนเส้นเอ็นเกาะกระดูก ซึ่งปกติแล้วจะเป็นจุดที่ได้รับบาดเจ็บง่าย และเราก็สามารถเห็นได้จากอาการบาดเจ็บของนักกีฬาในชีวิตจริง เส้นเอ็นในส่วนนี้อาจจะถูกพัฒนาให้มีโครงสร้างที่หนาแน่นขึ้น แบบเดียวกันกับร่างกายของเสือชีตา เพื่อลดการฉีกขาดเวลาที่ Hunter พุ่งกระโดดไปข้างหน้า นอกจากโครงสร้างกระดูกภายในแล้ว การพัฒนานี้ก็ยังส่งผลมาให้พวกเราเห็นกันภายนอกอีกด้วย เริ่มจากกระดูกสันหลังและกระดูกเชิงกรานที่เปลี่ยนไป โดยกระดูกสันหลังส่วนล่างของ Hunter จะมีความโค้งที่มากขึ้น เพื่อรองรับแรงกระแทกแนวดิ่งที่เกิดจากการกระโดดสูง และกระดูกเชิงกรานที่อาจกว้างและหนาขึ้น เพื่อให้ขาของมันสามารถกระจายน้ำหนักได้ดีเวลาที่ลงพื้น คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ Hunter สามารถกระโดดลงมาจากที่สูงและเคลื่อนที่ต่อได้ในทันที แน่นอนว่านอกจากส่วนขาแล้ว กระดูกที่เพิ่มขึ้นยังส่งผลไปถึงนิ้วของ Hunter ด้วย เพราะมันมีกรงเล็บที่หนาและแข็งคล้ายกันกับสัตว์นักล่าอย่างเสือหรือหมี ซึ่งกรงเล็บนี้ก็เป็นหนึ่งในอาวุธประจำตัวของ Hunter ที่ผู้เล่นอย่างเราคงจะได้สัมผัสกันมาแล้วไม่มากก็น้อย มาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าทั้งกระดูกและกล้ามเนื้อของ Hunter ถูกพัฒนามาเพื่อใช้ในการล่าโดยเฉพาะ แต่เราจะลืมเรื่องพื้นฐานไม่ได้ว่าร่างกายของทุกสิ่งมีชีวิตทำงานได้โดยการหมุนเวียนเลือดและพลังงาน มันจึงมีความเป็นไปได้ว่า Hunter ที่มีความสามารถเหนือมนุษย์ก็ต้องมีระบบหมุนเวียนโลหิตที่เหนือมนุษย์ด้วยเช่นกัน เริ่มจากหัวใจที่แข็งแรง ซึ่งเป็นคุณสมบัติดั้งเดิมตั้งแต่ก่อนที่จะกลายร่าง และเมื่อมันถูกกระตุ้นด้วยไวรัสกรีนฟลูหัวใจของ Hunter จึงสามารถสูบฉีดเลือดปริมาณมากไปเลี้ยงร่างกายได้อย่างรวดเร็ว นอกจากหัวใจแล้ว ปอดของมันอาจถูกปรับให้สามารถรับออกซิเจนได้เยอะมากขึ้น เพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนอากาศหลังจากการเคลื่อนไหว รวมถึงเส้นเลือดฝอยในร่างกายของ Hunter ก็อาจมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน เพราะต้องใช้ในการเลี้ยงกล้ามเนื้อที่หนาแน่นทั่วร่างกาย อีกทั้งเส้นเลือดฝอยนี้ยังช่วยลดอาการเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อได้ดีในระดับหนึ่งอีกด้วย เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็ได้พูดถึงโครงสร้างภายในของ Hunter กันไปบ้างแล้ว ต่อมาเราจะมาดูพฤติกรรมการล่าของมันบ้างดีกว่า เริ่มจากสิ่งที่พวกเราผู้เล่นสามารถพบเจอได้ทั่วไปตลอดการเผชิญหน้ากับ Hunter นั่นก็คือเสียงร้อง เสียงร้องคำรามเบาๆที่เกิดขึ้นเวลาที่เราเจอกับ Hunter อาจไม่ได้เป็นเพียงแค่การส่งเสียงทั่วไป แต่มันอาจจะใช้เสียงนั้นในการล่าเราอยู่ก็ได้ อย่างที่เราได้เห็นกันครับ Hunter นั้นสวมเสื้อฮู้ดที่ปิดบังบริเวณดวงตาอยู่ตลอดเวลา นั่นทำให้มันไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเวลาเคลื่อนไหว แต่คำถามที่น่าสงสัยก็คือ ถ้ามันมองเห็นได้ไม่ชัดเจน แล้วทำไมมันถึงยังล่าเราได้อยู่ หนึ่งในวิธีที่ต้องตัดออกไปเลย ก็คือการเอา hoodie ออกจากหัวซึ่งถึงแม้มันจะช่วยเรื่องวิสัยทัศน์ แต่นั่นก็จะเป็นการลดทอนความเท่ของ Hunter ลงแบบสุดๆ มันจึงเกิดเป็นทฤษฎีที่เป็นไปได้ว่า หลังจากที่กลายร่างแล้ว Hunter อาจจะพัฒนาประสาทสัมผัสส่วนอื่นมาเพื่อใช้ทดแทนการมองเห็นของมัน อย่างที่ผมได้กล่าวไป Hunter นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดุร้าย และจำเป็นต้องออกล่าเพื่อหาพลังงานให้กับร่างกายอยู่ตลอดเวลา และสัตว์นักล่าในชีวิตจริงไม่ว่าจะน้อยหรือใหญ่ ต่างก็ออกล่าในเวลาที่เหยื่อของมันอ่อนแรงที่สุด นั่นก็คือตอนกลางคืน เพื่อให้ Hunter สามารถออกล่าในตอนกลางคืนได้ไวรัส Green Flu มีทางเลือกอยู่สองทางด้วยกัน หนึ่ง คือการทำให้ตาของมันมองเห็นในความมืด และ สอง คือการยอมเสียสละประสาทตา แลกกับการยกระดับประสาทสัมผัสอื่นขึ้นมาทั้งหมด ตามที่ผมเข้าใจ ไวรัสตัวนี้ได้เลือกตัวเลือกที่สอง ซึ่งเป็นการพัฒนาประสาทสัมผัสการรับเสียงและดมกลิ่นของ Hunter ในส่วนการรับเสียง คาดว่า Hunter อาจจะมีความสามารถแบบ Echolocation เช่นเดียวกับค้างคาวที่อาศัยอยู่ในความมืด ซึ่งมันจะอาศัยเสียงสะท้อนที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมเพื่อระบุตำแหน่งของวัตถุต่างๆรอบตัว เสียงคลืดคลาดที่เราได้ยินเวลา Hunter อยู่ใกล้ๆก็อาจถูกเปล่งออกมาเพื่อสิ่งนี้ เป็นการสร้างเสียงสะท้อนเพื่อระบุตำแหน่งของศัตรูก่อนที่จะเข้าโจมตีมันด้วยการพุ่งอย่างรุนแรง เมื่อรวม Echolocation เข้ากับประสาทการรับกลิ่นแล้ว Hunter จึงมีความสามารถในการออกล่ายามค่ำคืนที่น่ากลัวกว่าผู้ติดเชื้อรายอื่นๆอย่างมาก แต่ตรงนี้เนี่ยผมก็ยังหาคำอธิบายไม่ได้นะครับว่าทำไม Hunter มันถึงไม่พัฒนาประสาทสัมผัสด้านการมองเห็นและด้านการได้ยินไปพร้อมกันหรือที่จริงมันอาจจะพัฒนามาแล้วแต่เราไม่รู้ก็ได้นะครับ เพราะว่าทางผู้พัฒนาอย่างวาวเองก็ไม่ได้ออกมาอธิบายอย่างละเอียดเอาไว้ด้วย แต่ถ้าสมมติว่ามันมีตาที่สามารถมองเห็นได้ในตอนกลางคืน แล้วทำไมมันต้องคอยส่งเสียงอยู่ตลอดเวลา เป็นความย้อนแย้งที่ผมยังหาคำตอบไม่ได้จริงๆ ไหนจะเรื่องที่เจ้า Hunter ส่งเสียงร้องออกมาดังๆเวลาที่มันกระโดด ซึ่งก็เป็นพฤติกรรมที่ผมหาข้อมูลไม่ได้อีกเหมือนกัน ว่าจะทำไปทำไม หรือบางทีมันอาจจะใช้เสียงร้องนั้น หาตำแหน่งเหยื่อในระยะไกลหรือเปล่า ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับส่วนตัวผมนั้นจินตนาการและหาข้อมูลมาได้เท่านี้จริงๆ ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่อยากรู้ลึกกว่านี้ด้วยนะครับ ในเมื่อเราเข้าใจร่างกายของ Hunter กันไปแล้ว ต่อจากนี้เราจะมาพูดถึงกลยุทธ์ในการรับมือ และวิธีในการต่อสู้กับ Hunter สำหรับกลยุทธ์ในการรับมือกับ Hunter ผู้เล่นจะต้องรู้ข้อมูลพื้นฐานหนึ่งอย่างนั่นก็คือ เงื่อนไขการส่งเสียงคำรามของมัน ตัว Hunter ที่ผู้เล่นจะได้พบเจอ ไม่ว่าจะถูกควบคุมด้วย เอ ไอ หรือผู้เล่นคนอื่น จะมีท่าทางการเคลื่อนไหวอยู่สองแบบด้วยกันหนึ่งคือการยืนและเดินไปมาเหมือนผู้ติดเชื้อทั่วไป ซึ่งในท่านี้ Hunter จะไม่ส่งเสียงคำรามออกมาทำให้ผู้เล่นไม่สามารถดักฟังได้ว่ามันอยู่ใกล้หรือไกล ซึ่งในด้าน gameplay นั้น Hunter ก็จะใช้การเดินแบบนี้เพื่อเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆใกล้กับผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็นจุดซุ่มโจมตี จุดบอดจากด้านบน หรือจุดที่พร้อมจะใช้ combo กับ Special Infected ตัวอื่นๆ แต่ทันทีที่ Hunter ย่อตัวลงคลานเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการกระโจน ตัวมันจะส่งเสียงคำรามอ่อนๆออกมา นี่คือจุดที่ผู้เล่นจะต้องระมัดระวัง และเตรียมตัวรับมือการมาถึงของ Hunter ในทันที เพราะเมื่อเสียงนี้อยู่ไกลๆนั่นแสดงว่า Hunter นั้นพร้อมโจมตีแล้ว ซึ่งโดยส่วนใหญ่การโจมตีนั้นมันก็มักจะไม่ได้มาเพียงตัวเดียว อีกทั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นจากท่ากระโดดของ Hunter ก็สามารถทำให้ผู้เล่นล้มลงได้ในไม่กี่วินาที นอกจากนั้นผู้เล่นที่ล้มลงพร้อมกับถูก Hunter ตะปบอยู่ จะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นถึง สาม เท่าทำให้สามารถตายลงได้อย่างง่ายดายสำหรับการปะทะกับ Hunter ผู้เล่นจะมี สอง วิธีการหลักๆด้วยกัน หนึ่ง คือเทคนิค Dead Pulse ซึ่งเป็นการกัดจังหวะผลักให้พอดีกับการกระโดดของ Hunter เทคนิคนี้สามารถทำได้เมื่อ Hunter กระโจนเข้ามาใส่ผู้เล่นโดยตรง เมื่อได้ระยะห่างระหว่างตัวเรากับ Hunter ราวๆ หนึ่งถึงสอง เมตร ให้ผู้เล่นกดผลัก แล้ว Hunter ที่พุ่งเข้ามาก็จะเสียหลักและถูก cancel animation ในการกระโดดไป เป็นโอกาสให้ผู้เล่นสามารถยิงจัดการมันลงได้อย่างง่ายดาย ถึงแม้เทคนิค Dead Pulse จะเป็นเทคนิคที่ดีที่สุดในการใช้ปะทะกับ Hunter แต่หลายๆ ครั้งมันก็ยากที่จะนำมาใช้งานในเชิงปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่กะได้ยาก รวมถึงผู้ติดเชื้อตัวอื่นๆที่อาจเข้ามาผสมลงด้วย ดังนั้นอีกหนึ่งวิธีที่ใช้ในการรับมือกับ Hunter ก็คือการวิ่งซิกแซก เนื่องจาก Hunter มีท่าโจมตีหลักเป็นการกระโดดจากระยะไกล ซึ่งเมื่อมันได้เริ่มกระโดดไปแล้ว Hunter จะไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศได้ การวิ่งซิกแซกจึงเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่จะทำให้ Hunter พลาดเป้า เมื่อหลบการกระโดดของ Hunter มาได้แล้ว ผู้เล่นสามารถอาศัยช่วงเวลา cooldown เพื่อยิงสร้างความเสียหายและยิงปิดชีพมันได้ และถ้าหากว่าใครที่คิดว่าตัวเองแม่นพอ ก็สามารถยิงสอยมันกลางอากาศได้เลย แต่เราผู้เล่นก็ควรรู้ไว้อย่างหนึ่งว่า Hunter ที่ถูกควบคุมโดย เอ ไอ จะเป็น Special Infected ที่รู้จักการถอย เมื่อเราสามารถสร้างความเสียหายให้กับมันได้ในระดับหนึ่ง Hunter จะกระโดดถอยหลังกลับไปตั้งหลักใหม่ เพื่อฟื้นฟู เอช พี แล้วรอคอยจังหวะที่จะกลับมาโจมตีอีกครั้ง ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ควรยิงจัดการให้มันตายในทีเดียว หรือถ้าทำไม่ได้จริงๆ ก็อาจจะไล่ยิงจนกว่ามันจะถอยร่นกลับไป แล้วเดินทางต่ออย่างระมัดระวัง และคอยฟังเสียงคำรามของมันอยู่ตลอดเวลาตอนนี้เราก็ได้รู้วิธีการรับมือกับเจ้า Hunter กันไปแล้ว งั้นเรามาดูเบื้องหลังการพัฒนาของ Special Infected ตัวนี้กันดีกว่า Hunter เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนดีไซน์ไปมากนักจากแบบร่างดั้งเดิม จะมีก็เพียงแต่สีผิวที่ออกมาในโทนเขียวมากกว่า concept art ในช่วงแรก แต่สิ่งที่ต่างออกไปอย่างมากคือความสามารถในด้าน gameplay เดิมทีแล้ว Hunter ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นศัตรูที่จะคอยจับผู้เล่นที่เดินหลงออกจากกลุ่ม หรือผู้เล่นที่ชอบเดินแยกเดี่ยวออกมาคนเดียว ซึ่งตัวมันจะสามารถกระโดดผลักผู้รอดชีวิต ฟื้นฟูเลือดของตัวเอง รวมถึงการล่องหนเมื่ออยู่ใกล้กับผนัง และหนึ่งใน skill ที่แปลกที่สุดของมัน คือการห้อยหัวลงจากเพดาน คล้ายกับค้างคาวหรือสไปเดอร์แมนซึ่งเป็น mechanic ที่ใช้ในการพรางตัวจากผู้เล่น รวมถึงเป็นการดักซุ่มโจมตีผู้เล่นจากด้านบน ซึ่งเป็นมุมอับสายตาได้ดีอีกด้วย โดย skill ทั้งหมดที่ว่ามานี้ถูกออกแบบมาเพื่อสู้กับผู้เล่นแบบหนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ความสามารถเกือบทั้งหมดก็ได้ถูกถอดออกไป ไม่ได้มีการเปิดเผยเหตุผลอย่างชัดเจนว่าทำไม Hunter มาถึงโดน nerf หนักขนาดนั้น แต่ส่วนตัวผมคิดว่า skill แต่ละอันของมันอาจจะโกงเกินไป และทำให้มีโอกาสที่จะชนะผู้เล่นคนเดียวค่อนข้างสูง การปะทะกันของทั้งสองฝั่งจึงไม่ใช่การวัดกันด้วยฝีมือแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่มันเอนเอียงไปทาง Hunter ที่มีความสามารถเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด นอกจากการถอด skill บางอย่างออกไปแล้วท่ากระโจนดั้งเดิมของมันยังไม่มี damage limit อีกด้วย ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าท่ากระโจนของ Hunter ในส่วนของ gameplay เนี่ยจะมี damage แรกจากแรงปะทะ โดยคำนวณจากความสูงที่มันใช้กระโดดใส่ผู้เล่น ดังนั้น Hunter ในตอนเริ่มแรกสามารถกระโดดลงมาจากตึก และทำให้ผู้เล่นล้มลงได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องข่วนด้วยซ้ำซึ่งเทคนิคนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่โกงมากๆ แต่มันก็จำเป็นที่จะต้องใช้ทักษะที่สูงด้วยเช่นกัน เพราะถึงแม้จะเก่งมาจากไหน หาก landing ไม่โดนผู้เล่นจังๆ Hunter ก็จะต้องรับ fall damage แบบเต็มๆด้วย ถึงแม้จะโดน nerf ไปมาก แต่ความสามารถของ Hunter ในปัจจุบันก็ยังน่ากลัวกว่า Special Infected ตัวอื่นๆอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการยิงนิ่งๆได้โดยไม่ส่งเสียง กระโจนเข้าไปซ้ำผู้เล่นที่ล้มลงแล้วได้ทำให้สามารถปิดฉากผู้รอดชีวิตได้เร็วขึ้น ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเป็นความสามารถที่มีแค่ Hunter ตัวเดียวเท่านั้นที่ทำได้ และ Hunter ก็ยังเป็น Special Infected ที่ได้รับคะแนนนิยมสูงสุดจากผู้เล่นทั่วโลกอีกด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวละคร Hunter เป็นอีกหนึ่งศัตรูที่พร้อมจะกระโจนใส่เราทุกทีที่เราเผลอ ถึงจะไม่ได้อึดมากแต่มันก็คอยป่วนการเล่นของเราอยู่ตลอด และได้ยินเสียงเมื่อไหร่ก็ต้องตื่นตัวเมื่อนั้นในทันทีเลย ยิ่งถ้าเล่นกันในโหมด versus แล้วเนี่ย ผู้เล่นที่เล่น Hunter ได้เก่งๆเนี่ยแทบจะไม่ได้เปิดโอกาสให้ Survivor ได้ยิงซึ่งๆหน้าเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเขาจะเล็งจังหวะกระโดดใส่แล้วพร้อมกับ Special Infected ตัวอื่นๆ แต่ก็นะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยจะยังมีคนเล่น Left four Dead อยู่อีกไหม เพราะว่าเกมมันก็ค่อนข้างเก่า แต่ก็เป็นเกมที่ยังหาเกมอื่นมาแทนไม่ได้เช่นกัน เอาล่ะครับทุกคนสำหรับตอนนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน เอาไว้เรามาพบกันใหม่ในจักรวาล Left four Dead หรือผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับจักรวาลใหม่ๆอื่นๆกันก็เป็นได้ หากใครมีจักรวาลไหนที่สนใจเป็นพิเศษและอยากให้ผมลองทำดู ก็สามารถเข้า Discord มาแล้วลงเป็น Request ไว้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน สวัสดีครับ